สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาตาร์นี่มาหามุมเงียบๆ เพื่อที่จะทำคลิปสั้นๆนะครับ สัก สอง นาที ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาอวยพรให้เดินทางปลอดภัย จากนี้ไปผมก็จะเลโอเวอร์ที่กาตาร์ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดินทางถึงไทยประมาณเที่ยงนะครับ ก็เที่ยงของวันเสาร์ แล้วก็จะกักตัวที่โรงแรมหนึ่งคืน โดยมีการตรวจโควิดนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผ่านเรียบร้อยเขาก็จะปล่อยตัวกลับบ้าน ก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ แล้วก็เอาภาพสวยๆมาแบ่งปันกันนะครับ ที่สนามบินในประเทศกาตาร์นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ สะอาด น่าดูเลย เอาล่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ดูต่อไปครับ
والتحفظ عليها من قبل الجهات الأمنية، وذلك حفظا للأمن والسلامة.
Attention please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.